อายุ สามสิบ แต่หัวใจยังเป็นเด็ก และนั่นคือความงดงาม ถ้าวันนี้คุณอายุ สามสิบ แล้วรู้สึกว่าใจยังไม่โตจริง เหมือนยังวนอยู่ในโลกวัย ยี่สิบ อยากรู้ไหมว่ามันโอเคมากขนาดไหน ประโยคนี้เหมือนถูกพูดออกมาตรงจากใจหลายคนในวัยนี้ เช่นเดียวกับนีน่าคิม ผู้เขียน ฉันไม่ใช่ผู้ใหญ่ ฉันแค่อายุ สามสิบ หนังสือเล่มนี้เหมือนไดอารี่ภาพวาดของชีวิตวัย สามสิบ มีทั้งกาแฟตอนเช้า สนามความกดดันในงาน เบียร์เย็นวันศุกร์ และความเหงาที่แทรกกลาง เรื่องเล่าสั้นๆ แต่สัมผัสเต็มหัวใจ นีน่าคิมเล่าเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงต้นของวัย สามสิบ ช่วงเวลาที่เธอเหมือนได้งานในฝัน แต่พอทำจริงกลับรู้สึกแปลกแยกและหมดแรง ความรู้สึกแบบทำไมฉันถึงเหนื่อยขนาดนี้ ทั้งที่ฉันสมควรจะดีใจ เธอเริ่มต้นวันทำงานด้วยเสียงนาฬิกาปลุก เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินที่แน่นขนัด นั่งในออฟฟิศที่เต็มไปด้วยหน้าจอและเดดไลน์ แม้ทุกอย่างจะดูเหมือนสำเร็จ แต่ข้างในเธอกลับรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนที่อยากเป็นแบบนี้ จนวันหนึ่งเธอหยุดกลางทาง ไม่ไปทำงาน แล้วเดินไปนั่งร้านกาแฟเล็กๆ ไม่มีแล็ปท็อป ไม่มีมือถือ มีแค่ตัวเองกับกาแฟร้อนหนึ่งแก้ว นาทีนั้นเอง เธอรู้ว่าการโตเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่การไต่ระดับความสำเร็จ แต่มันคือการกล้าซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราโอเคกับชีวิตแบบไหน หลังจากวันนั้น เธอเริ่มตั้งคำถามใหม่กับชีวิต ไม่ใช่แค่ว่าเราต้องทำอะไรให้สำเร็จ แต่คือเราทำสิ่งนั้นเพราะรักหรือเพราะกลัว เราอยากให้ใครภูมิใจ คนอื่นหรือหัวใจตัวเอง และเรื่องเล่านี้แหละที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ที่ไม่สอนให้คุณต้องเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ แต่บอกว่าคุณยังอยู่ระหว่างทางได้ และนั่นก็ไม่เป็นไรเลย ทำไมเรื่องนี้ถึงสัมผัสใจ เพราะหลายคนในวัยนี้ รวมถึงตัวผมเองด้วย เคยรู้สึกว่าเราต้องเร่ง ต้องโต ต้องเก่ง ต้องพร้อม แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยลังเล และสิ่งที่นีน่ากำลังบอกเราผ่านเรื่องราวนั้นคือ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่โต ไม่ใช่เพราะคุณล้มเหลว แต่นั่นอาจเป็นเพราะคุณเริ่มฟังหัวใจตัวเองมากขึ้นแล้วต่างหาก สามประโยชน์จากหนังสือที่เธออยากบอก หนึ่ง ปลดล็อกภาพผู้ใหญ่ใต้เลข สามสิบ พออายุเข้าเลขสาม เรามักจะรู้สึกว่าต้องมีบ้าน ต้องมีงานมั่นคง ต้องเข้าใจชีวิตแล้ว แต่ในความเป็นจริง หลายคนยังรู้สึกหลงทาง ยิ่งพยายามเทียบกับคนอื่น ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง นีน่าคิมบอกไว้ว่า คุณไม่ต้องรีบเป็นผู้ใหญ่ให้สมบูรณ์แบบภายในอายุ สามสิบ เพราะผู้ใหญ่ไม่ใช่คำนิยาม แต่คือกระบวนการเรียนรู้ เหมือนเวลาเราเปิดกล่องของขวัญ บางคนอาจเปิดเจอก่อน บางคนช้าหน่อย แต่มันไม่เคยสายเลย ถ้าจะค่อยๆรู้จักตัวเองในจังหวะของตัวเอง ตัวอย่างในเล่ม เธอเล่าเรื่องเพื่อนคนหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าอยากทำงานอะไรกันแน่ แต่เลือกใช้เวลาเรียนคอร์สออนไลน์ ลองทำหลายอย่าง แม้ไม่มีเป้าหมายชัด แต่สิ่งนั้นทำให้เธอเข้าใจตัวเองขึ้นทุกวัน สอง ให้ตัวเองผิดพลาดได้ นีน่าลาออกจากงานแรก ทั้งที่รอคอยมันมานานนับปี แล้วไปเที่ยวคนเดียว โดยไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นยังไง เธอเขียนว่า ความกลัวไม่ได้อยู่ที่ความล้มเหลว แต่มันอยู่ที่การไม่ยอมให้ตัวเองล้ม และนั่นคือจุดที่เธอเรียนรู้ว่า ความผิดพลาดไม่ได้ทำให้เราตกต่ำ แต่มันคือสะพานที่พาเราเข้าใจว่าอะไรไม่ใช่ อะไรทางของเรา ในวัย สามสิบ เราอาจตัดสินใจผิดเรื่องความรัก เรื่องการเงิน หรือแม้แต่มิตรภาพ แต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการโตที่จริงมากกว่าการไม่เคยพลาดเลย ตัวอย่างในเล่ม เธอเขียนถึงครั้งหนึ่งที่เธอฝืนทำงานทั้งที่รู้ว่าตัวเองไม่ไหว จนร่างกายล้ม ตอนนั้นเธอร้องไห้เพราะโทษตัวเอง แต่หลังจากนั้นเธอกลับมาขอบคุณความล้มนี้ที่ทำให้เธอกล้าปฏิเสธงานในอนาคตเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่พร้อม สาม หยุดแล้วชื่นชมความสุขเล็กๆที่อยู่ตรงหน้า ในหนังสือของนีน่าทุกบทเหมือนจะมีจังหวะเงียบซ่อนอยู่ มันคือจังหวะที่เธอเล่าเรื่อง เช่น การดื่มกาแฟตอนเช้าแบบไม่แตะมือถือ การเดินเล่นโดยไม่ต้องฟังพอดแคสต์ หรือแม้แต่การนั่งเฉยๆ รอพระอาทิตย์ตกโดยไม่รู้จะคิดอะไร ช่วงเวลาธรรมดาไม่ได้ไร้ความหมาย ถ้าเรายอมอยู่กับมันเต็มที่ นีน่าไม่ได้สอนให้เราขยันตลอดเวลา หรือใช้เวลาทุกวินาทีให้คุ้ม แต่เธอสอนให้เรารู้ว่า คุ้มจริงๆ คือการได้อยู่กับตัวเองในเวลาที่ไม่ต้องเร่งอะไร ตัวอย่างในเล่ม เธอเล่าเรื่องการพับผ้าในวันอาทิตย์ ฟังดูเป็นกิจกรรมที่น่าเบื่อ แต่วันนั้นเธอเปิดเพลงเบาๆ แล้วรู้สึกว่านี่คือวันหยุดที่ไม่ต้องทำอะไร แต่มันเติมใจมาก เรื่องสั้นที่ผมอยากเล่าให้คุณฟัง นึกถึงคนอายุ สามสิบ ที่ลุกขึ้นในเช้าวันจันทร์ ใจยังคงคอยถามว่าตัวเองโตพอหรือยัง เขาดื่มกาแฟแก้วแรก แล้วคิดไปถึงนีน่าที่ยอมลาออกและบินไปสเปนคนเดียว เขาจึงหยุดสักนิด แล้วถามตัวเองว่าวันนี้ใจฉันอยากอะไร และเขาก็เลือก ไม่ต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จ แต่ขอให้ตัวเองได้ผิดพลาด ได้พัก ได้มีช่วงเวลาเล็กๆที่จริงใจ ถ้าวันนี้คุณอายุใกล้ สามสิบ หรืออยู่ในวัยนี้แล้ว และมีคำถามในใจว่า ฉันโตพอหรือยัง หนังสือเล่มนี้บอกว่า โตหรือไม่ไม่ใช่เรื่องผิด จงรักตัวเองในความไม่สมบูรณ์แบบ ลองเปิดใจอ่าน ห้า นาที แล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันยอมหยุดและให้ใจฉันได้พักบ้างหรือยัง